และตัวสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสายตาค่ะ นั่นก็คือลูทีนและซีแซนทินค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสารอาหาร 2 ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆ ที่เกี่ยวข้องกับดวงตาและการมองเห็นค่ะ เพราะลูทีนและซีแซนทินนะคะ เป็นตัวสารนะคะที่จะอยู่ที่บริเวณจอประสาทตาหรือว่าจุดรับภาพในดวงตาของเราค่ะ ซึ่งนะคะจะทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมทำให้เราค่ะ มองเห็นภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น และยังมีงานวิจัยด้วยนะคะว่าการมีลูทีนและซีแซนทินที่มากเพียงพอในร่างกายในดวงตาของเรานั้นเนี่ยยังช่วยลดการเกิดแล้วก็ป้องกันการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้อีกด้วยค่ะ และลูทีนและซีแซนทินเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกรังสีสีฟ้าที่มาจากหน้าจอมือถือหรือหน้าจอทีวีนะคะไม่ให้ทำลายกระจกตาหรือว่าจอประสาทตาของเราอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะในยุคนี้เนี่ยที่ทุกคนนะคะอยู่หน้าจอกันหลายๆชั่วโมงมากกว่า 6 ชั่วโมงมากกว่า 8 ชั่วโมง การได้รับสารเสริมอาหารในกลุ่มของลูทีนและซีแซนทินจึงเรียกได้ง่ายว่าสำคัญและก็จำเป็นอย่างมากค่ะ ที่จะช่วยส่งเสริมทำให้ ตัวดวงตาของเรานั้นนะคะมีประสิทธิภาพในการมองเห็นได้อย่างเต็มที่อย่างยาวนานค่ะ